มาแล้วสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกับพี่ควายนะคะ ของเล่นชิ้นใหม่ของเรา เราจะมารีวิวพี่ควายกัน นี่ข้างกล่องพี่ควาย นี่ควายไทยนะคะ ข้างกล่องเคลมว่าขา The leg can swing ก็คือขาขยับเดินได้ The eye white light ก็คือมีไฟออกที่ตานะคะ แล้วก็จะมีหาง The tail can แล้วก็ with I C sound มีเสียงออกมาด้วยนะคะ นี่เลยแล้วก็ใส่ถ่าน เดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่าว่าข้างหลังเป็นยังไง นี่ นี่นะคะช่องใส่ถ่านสามก้อน เอ เอ สามก้อนนะคะ นี่ใส่ไปแล้ว เดี๋ยวลองมาเปิดดูกันเลยดีกว่าว่าจะเหมือนที่เขาเคลมข้างกล่องไหม ไหนปุ่มเปิดอยู่ตรงไหน นี่พี่ควายไทยของเรา ไหน อ๋อขาขยับได้หางขยับได้มีเสียงตรงหางอ๋อตรงก้นนะคะ แล้วก็นี่มีไฟออกที่ตา แล้วก็เดินได้นะคะวิอันนี้น่าจะเป็นที่หญ้าแล้วเดินไม่ได้ไหน โอ้โหยนี่เลย เดินไปเลยพี่ควายอ้ายพี่ควายของเราหงายท้องไปแล้ว นี่นะคะ เดินได้นะ แต่ที่พี่ควายเดินไม่ไม่ค่อยแข็งแกร่ง เพราะว่าเดินในหญ้านะคะ นี่พี่ควายอ้าว นี่นะคะ น่าเล่นมากเลยนะคะ เดินเก่งด้วย แล้วก็มีเสียงสมจริงมากๆด้วย นี่เหมาะกับการเรียนรู้สัตว์ของน้องๆมากๆเลยนะคะ นี่นี่พี่ควายตัวโตกว่าเพื่อนเลย พี่ควายลาไปก่อนนะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ